รอบรู้เรื่องยาและสุขภาพกับร้านประกายเภสัช
คุณไอบ่อยจังเลยนะคะ แบบนี้ซื้อยามาทานดีกว่า
งั้นขอให้เภสัชกรช่วยแนะนำดีกว่า
การเลือกใช้ยาบรรเทาอาการไอต้องคำนึงถึงลักษณะของการไอค่ะ ผู้ที่มีอาการไอแบบมีเสมหะ ควรรับประทานยาละลายเสมหะและขับเสมหะ ร่วมกับการดื่มน้ำที่ไม่แช่เย็นนะคะ ส่วนผู้ที่มีอาการไอแบบไม่มีเสมหะ อาจใช้ยาที่มีคุณสมบัติกดการไอ ซึ่งยาในกลุ่มนี้มีหลายชนิดเช่น เดกซ์โตรเมโทแฟนโคเดอีน แต่ยานี้มีฤทธิ์เป็นยาเสพติดค่ะ ไม่ควรใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน เพราะอาจเกิดการติดยาได้นะคะ และไม่ควรใช้กับผู้ป่วยโรคหอบหืด เพราะจะทำให้ใจสั่นและหายใจลำบาก ทำให้เกิดอาการง่วงซึม ซึ่งจะเป็นอันตรายกับผู้ที่ต้องขับขี่รถด้วยค่ะ
แบบนี้เราก็ไม่ควรซื้อยามาทานเองสินะ
นั่นสิคะ ทางที่ดีปรึกษาเภสัชกรก่อนซื้อยาทุกครั้งจะดีกว่า
เพื่อสุขภาพที่ดีกว่าใช้ยาเท่าที่จำเป็น จากร้านยาประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกร